พวกเรา WISSY นะคะ
คนน่ารักจะไม่น่าจะโสดเป็นไม่ได้แม้กระทั่งคนโปรด ลองมาคบกันดูไหมและไอจีกันดูไหมหรือจะคอยกันไปทั้งวัน คนน่ารักมีเอาไว้ไม่เหงาฉันจะคอยเฝ้าเอาใจทุกที และ only เธอนั้นก็ไม่ดีแต่เป็นแฟนสักทีจะได้เปล่า ไปไหนมีแต่คนบอกน่ารักมีแต่คนมาคอยทักแต่ไม่เห็นจริงสักทีกดใจเห็นแต่ใน story ฉันก็คงไม่เห็นมีฉันจะท้อแล้วนะ ฉันก็ยังสงสัยหรือว่าฉันน่ารักไม่พอ หรือเป็นเพราะอะไรนะไม่อยากอยู่อย่างนี้มันฉันเหงา คนน่ารักจะไม่มักจะโสดเป็นไม่ได้แม้กระทั่งคนโปรด ลองมาคบกันดูไหมและไอจีกันดูไหมหรือจะคอยกันไปทั้งวัน คนน่ารักมีเอาไว้ไม่เหงาฉันจะคอยเฝ้าเอาใจทุกที และ only เธอนั้นไม่ดีแต่เป็นแฟนสักทีจะได้เปล่า เพื่อนมีฟงมีแฟนกันไปหมดแล้วแต่ฉันยังโสด มีวันครบรอบหวานๆที่คอยโพสต์ลงแต่ฉันยังโสดเสื้อคู่มีไว้ทำไมตอกย้ำในใจว่าฉันยังโสดเดินกันไปเป็นคู่ไม่อยากรับรู้เดี๋ยวฉันจะโกรธฉันก็ยังสงสัยหรือว่าฉันน่ารักไม่พอ หรือเป็นเพราะอะไรนะไม่อยากอยู่อย่างนี้มันฉันเหงา คนน่ารักจะไม่มักจะโสดเป็นไม่ได้แม้กระทั่งคนโปรด ลองมาคบกันดูนะและไอจีกันดูไหมหรือจะคอยกันไปทั้งวัน คนน่ารักมีเอาไว้ไม่เหงาฉันจะคอยเฝ้าเอาใจทุกที และ only เธอนั้นไม่ดีแต่เป็นแฟนสักทีจะได้เปล่า คนน่ารักจะไม่มักจะโสดเป็นไม่ได้แม้กระทั่งคนโปรด ลองมาคบกันดูนะและไอจีกันดูไหม หรือจะคอยอยู่กันไปทั้งวัน คนน่ารักมีเอาไว้ไม่เหงาฉันจะคอยเฝ้าใจทุกที You're my one and only โสดมานานไม่ได้มาเป็นแฟนสักทีจะได้เปล่า มาเป็นแฟนสักทีจะได้ปะ ไปต่อกันเลยค่ะทุกคน ฉันขอภาวนา ให้ดวงดาวบนฟ้าบอกเธอให้รู้ส่งข้อความถึงเธอว่าคิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยนแล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า ว่าทางซ้ายด้วยนิ้วแทนปากกา แค่อยากให้เธอได้มองเห็นกันบ้าง เพราะข้อความที่ฉันเขียนลงไปแค่ yeah ออกมาจากส่วนลึกในจิตใจแต่ว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้เธอก็คงจะอยู่กับเขาปล่อยให้ฉันต้องอยู่เหงาคนเดียวแต่ไม่เป็นไรแค่แค่คิดถึงใครๆก็พอ ฉันขอภาวนา ให้ดวงดาวบนฟ้าบอกเธอให้รู้ส่งข้อความถึงเธอว่าคิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยนแล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า เธอนี่อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ ฉันไม่อยู่ตรงเนี้ยคิดถึงเธอนะอยู่ missing you นั่งแค่เก่าๆแอบกดไลค์เบาๆยิ้มมุกเทาๆแค่เดาๆว่าเธอจะนึกถึงกันเป็นช่วงเวลาสั้นๆในคืนที่ตะวันตกแล้วเธอก็เดินหายไป ยังไม่ทันได้อธิษฐานให้เธอนั้นมั่นใจ และเธอก็ทิ้งมาเราทิ้งทะเลไปอยู่กับเขา We can be not even say you ฉันขอภาวนา ให้ดวงดาวบนฟ้าบอกเธอให้รู้ส่งข้อความถึงเธอว่าคิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยนแล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า คิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยนแล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า ว่าหากใครด้วยนิ้วแทนปากกา หากเป็นนั้นที่คลื่นนั้นซัดเขา มาโอ้ ถึงลืมหายไป และให้รู้ไว้ฉันคิดถึงอย่างนี้ อยู่ฉันขอภาวนา ให้ดวงดาวบนฟ้าบอกเธอให้รู้ส่งข้อความถึงเธอว่าคิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยนแล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า ให้ดวงดาวบนฟ้าบอกเธอให้รู้ ส่งข้อความถึงเธอว่าคิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยนแล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า ว่าใจอยู่ คิดถึงอยู่ทุกคืนทุกวันไม่เปลี่ยนแล้วเธอคิดถึงฉันเหมือนกันหรือเปล่า
Thank you เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลย โอเค วันนี้เราก็ได้มาเจอกันทุกคนที่งาน Idol Exchange อีกแล้ว วันนี้เรามีอะไรพิเศษคะน้องปุยนุ่น
เพลงพิเศษเลยก็คือเพลงถัดไปของพวกเราค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงแบบ ใหม่ล่าสุดแกะกล่อง
เมื่อกี้เลย
แกะกล่องเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เลย แกะกล่องเมื่อกี้เลย ก็เป็นเพลงของพวกเรา WISSY นะคะ เราคิดว่าทุกคนเคยดูไหม
ต้องเคยฟังกันแล้วแหละเพราะว่าแบบปล่อย MV ไปแล้ว
ใช่ปล่อย MV ไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยฟังก็มาฟังพวกเราพร้อมกันตอนนี้
แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นแบบ first performance เลยแบบว่าครั้งแรกที่แรกที่เดียว
เอ้ยที่เดียวด้วยเหรอครั้งแรกแล้วก็มีอีกหลายๆที่แต่ว่าที่นี่เป็นที่แรกเนาะแล้วก็
ที่แรก
แป๊บนึงที่พูดยาวๆเพราะอะไรรู้ปะเหนื่อย ยังไม่อยากเข้าเพลงใหม่
เอาเพลงเมื่อกี้เพลงอะไรอะ
เมื่อกี้เพลงแรกของเราคือคนน่ารักมักจะโสดเนาะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งชื่อว่าฉันขอภาวนา
แต่ว่าเพลงต่อไปเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกของ WISSY เลย
เป็นการเปิดตัว WISSY สองสาวสวยสุดเซ็กซี่
คู่ดูโอ
เอ้ย
โดปุย
โดปุย โอเค
เรือพายไหมคะเรือนี้พายไหม
ไม่พายค่ะล่ม
โอเคกันไปเลย
โอเคไปเลยเหรอพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะเขาบอกไม่พร้อมไม่เป็นไรอย่าเราพร้อมเองโอเคป่ะ
อ่ะชื่อเพลงว่า
กอดหน่อยให้หายคิดถึงนะคะ
ตรงไหน
ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรืออยู่กับใคร คิดถึงบ้างนะ สัก
ก็ได้ แค่โทรหากันเสร็จลืมกดหัวใจ ดูเรื่อยฟ้ารักก็โทรคิดถึงกันบ้างไหมปล่อยให้เหงาอยู่ใจ I really just miss you ลองทำเป็นไม่สนใจ มันทำไม่ได้ทุกทีอดใจรอโอกาสให้มันช้าไป แค่มาหาเธอมาพบกันได้ไหมเธอ ก็หน่อยให้หายคิดถึงฉันนะ อย่าให้รอนานแบบนี้ได้ไหมล่ะ ก็หน่อยให้หายคิดถึงนานๆถ้าเธอก็คิดถึงฉันฉันคิดถึงนะ มากอดกันนะเธอ อยู่เดินฟังตรงกายใจคิวกับน้อยกันในคงทำให้โดนใจ เพชรรักกันทุกครั้งที่ได้ยินใส่ฝันถึงวันแต่งงานแค่กดไลค์ See you I say no you want yeah See me I say no you know yeah We gonna be each other The first time ready fly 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 เหงาอยู่ได้ I really just miss you ลองทำเป็นไม่สนใจ มันทำไม่ได้ทุกทีอดใจรอโอกาสให้มันช้าไป แค่มาหาเธอมาพบกันได้ไหมเธอ ก็หน่อยให้หายคิดถึงนานๆอย่าให้รอนานแบบนี้ได้ไหมล่ะ ก็หน่อยให้หายคิดถึงนานๆถ้าเธอก็คิดถึงฉันฉันคิดถึงนะ มากอดกันนะเธอ คิดถึงเธอคิดถึงทุกๆวัน อย่าหายไปเธอมาหาฉัน คิดถึงเธอเธอต้องคิดถึงกัน อย่าให้รู้ว่าฉันรออยู่นะ เธอจะรู้ไหม Yeah มาหาเธอมาพบกันได้ไหมคะ ก็หน่อยให้หายคิดถึงนานๆอย่าให้เราเป็นแบบนี้ใจไม่ลา ก็หน่อยให้หายคิดถึงนานๆถ้าเธอก็คิดถึงฉันฉันคิดถึงนะ มากอดกันนะก็หน่อยให้หายคิดถึงนานๆอย่าให้เรานานแบบนี้ใจไม่ลา ก็หน่อยให้หายคิดถึงนานๆถ้าเธอก็คิดถึงฉันฉันคิดถึงนะ มากอดกันนะเธอ
เย้ Challenge พวกเราเหมือนกัน
จบแล้วแต่ ขาดน้ำ
เหงื่อเต็มเลย ก็เพลงของเรานะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะ เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดใหม่แกะกล่องเลยเนาะ จากพวกเรา WISSY นะคะกอดหน่อยให้หายคิดถึงเนาะ
ก็เป็นซิงเกิลที่แบบออกมาฮีลใจทุกคนขอกอดหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขอตัวหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าได้ อุ้ย
กางแขนพร้อมเลย
การแข่งท้อโหลดได้ ได้เดี๋ยวเราเจอกันที่บูธเนาะวันนี้เรามีบูธด้วยเราไม่ได้มีแค่นี้แต่อยากจะฝากเพลงใหม่เพราะตอนนี้ขึ้นแสนแล้ว
แตกแสนแล้ว
แตกแสนแล้วอยากให้ทุกคนนะคะไปฟังกันเยอะๆให้แตะล้านสักทีเนาะโอเค แล้วก็จะมีเพลงไหนยังไงจะปล่อยเร็วๆนี้ก็ค่อยว่ากันแต่เพลงนี้ไปฟังกันเยอะๆนะคะ
แต่ว่า spoil หรือว่าแบบยังมีอีกเรื่อยๆแน่นอน
อ่ะตอนนี้ยังมีอีกเรื่อยๆอาจจะออกเร็วๆนี้ด้วย แต่ว่าเพลงนี้ไปแตะให้ถึงล้านวิวกันก่อนเนาะ
คือแต่ก่อนค่อยออกเพลงใหม่เหรอ
ถูกต้อง ถ้ายังไม่แตะล้านยังกลับเพลงใหม่ หรอ
น่าจะนานนะ
นะ งั้นฝากทุกคนไปปั่นยอดให้เราด้วยกอดหน่อยให้หายคิดถึง
ค่ะก็ ตอนไหน
WISSY นะคะ
ค่ะช่องทางการฟังการติดตามก็ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube Facebook
อ่ะ
ส่วนช่องทางเพลงก็มี Spotify
มีทุกสตรีมมิ่งเลย
YouTube ได้ทุกอย่างใช่ค่ะ
เนาะไปฟังได้
กอดหน่อยให้หายคิดถึงจ้า
ค่ะกอดหน่อยให้หายคิดถึงนะคะ แล้วตอนนี้เราว่าเราก็คิดถึงบางคนด้วย
ใช่
ที่เป็น
เรา
Wisdom ในค่าย Wisdom ของเรา
อ่า
ขอ เบวี่กับพี่กุ๊กกิ๊กนะคะ ก็วันนี้ก็ไปร่วมให้กำลังใจพวกเราด้วย เย้ก็ ขอบคุณมิตรภาพที่ดี
เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บูธดีกว่า
หลังไมค์
เอ้ยหลังไมค์
ใช่ที่บูธนะคะเดี๋ยวเจอกันต่อที่บูธเนาะเพราะเรามีบูธจนถึง หลายโมงเย็นเลยก็ไปเจอกันได้นะคะไปเจอกันนะทุกคนนะแล้วก็มีกิจกรรมเล่นเยอะแยะเลยความหน่อยให้หายคิดถึงของ WISSY นะคะ
ค่ะวันนี้มาเช็คอินกับพวกเรารับของที่ระลึกของพวกเราด้วยค่ะเป็นมินิซีดี
ใช่ ได้
ใช่ อันจิ๋วที่แบบ
น่ารัก
สแกนปุ๊บเข้าเพลงเราเลยปั่นวิวอัตโนมัติ
ใช่ ได้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ WISSY ขอบคุณค่ะ